สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิรันดร์ภูมิสา กำนันตำบลแสนสุขครับผม
ค่ะ ประวัติความเป็นมาในการทำเศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นมาอย่างไรคะ
ก็ สมัยก่อนเนาะมัน มีโครงการต่างๆจากภาครัฐเข้ามานะเป็นโครงการของอจ กองทุนหมู่บ้านแล้วก็ เกี่ยวกับ งานของที่เราทำทุกวันนี้เราได้มาจาก รัฐบาลส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือกำไรเรามาทำต่อยอด
ค่ะ
เนาะคือเป็น โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มมาจากเนี่ยแหละ ตอนแรกก็ทำกองทุนหมู่บ้าน เราทำทุนหมู่บ้านก็รู้สึกว่าทำแล้วมันก็ดีเนาะ
ค่ะ
มันก็สมาชิกกรรมการดูแลงานรัฐบาล ได้ดีแล้วก็มีกำไร ขึ้น
ค่ะ
แล้วโครงการที่ได้มาต่างๆมันก็เขาก็มาสำรวจเกี่ยวกับกองทุนเราต่างๆที่เราทำบอกว่ามัน เป็นไปด้วยดีแล้วก็มีเงินสนับสนุนมา
ค่ะ
ทุกปี
ค่ะ แล้วทำยังไงบ้างทำอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้โครงการที่ได้มาเนาะเราก็ เป็นเอกสารเนาะสารว่าเรามีโครงการอะไรบ้างที่เราทำขึ้น เราส่วนมากจะเน้นเป็นการออมเน้นการออม
ค่ะ
แล้วการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นในหมู่บ้าน เป็นต้นคือน้ำ นี่ก็ สมัครเป็นสมาชิกก่อน
ค่ะ
คือเราตกลงกันแล้วว่าเราทำได้เงินมาเราจะให้มัน ไม่เหลื่อมล้ำก็เลยให้ครัวเรือนละ1 คน
ค่ะ
เข้ามาเป็นสมาชิกคือถือหุ้น
ค่ะ
เนาะการถือหุ้นตอนแรกเราตกลงกัน ถือหุ้นเดือนละ50 บาท ก็ทำมาปีหนึ่งที่สองก็ขยายเป็นเดือนละ100 บาทปีหนึ่งก็ 1,200 เนาะถือหุ้น
ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อ เอากำไรส่วนนี้ ของโครงการ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยคือน้ำดื่มสะอาดหมู่บ้านจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน แต่เราไม่เอาอย.เพราะเรา ทำจำหน่ายให้สมาชิกแค่ในหมู่บ้าน
ค่ะ แล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างคะแบบเป็นรายได้ค่ะ
รายได้มันก็คือ มันจะได้จากกำไรที่เขามาซื้อสมาชิกส่วนหนึ่งเนาะเขามาซื้อ
ค่ะ
สมาชิกคือเราจะแจกถังคนละ ครัวเรือนละ4 ใบ
ค่ะ
ก็มาหมุนมาเวียนมา เอาน้ำมาแลกเอาน้ำเราถังละ5 บาท
ค่ะ
เราไม่ออกจำหน่ายข้างนอก ทีนี้เราก็หลังจาก รู้ว่ามันได้ผลว่าคนชอบกินน้ำที่นี่ก็สะอาดแล้วก็น้ำสด บอกว่าน้ำอร่อย
ค่ะ
เราก็เลยซื้อเครื่องจำหน่ายไม่ใช่ตู้หยอดไม่ใช่ตู้กรองนะที่เห็นไหมไปดูยัง
เห็นแล้วค่ะ
ไปดูมาแล้วเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตู้จำหน่ายคือเรากรองสต็อกไว้แล้ว ในโรงเรือนใหญ่ที่เรา ดึงออกมา ทีนี้มอเตอร์ดึงออกมาจำหน่าย ไม่ใช่ตู้กรองทั่วไปท้องตามถนน มันเป็นตู้จำหน่าย
ค่ะแล้ว ปัญหาที่พบเป็นที่เป็นอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างคะ
มันก็จะมีบางครั้งเนาะปัญหาของมันก็เกี่ยวกับไส้กรองตัน มันก็ปีถ้าปีหนึ่งมันตันครั้งหนึ่งก็ต้องเปลี่ยน บางครั้งก็2 ปีไส้กรองมาตัวหนึ่งมันก็แพงนะไส้กรอง RO เกือบ6,000 2ไส้มันจะ ได้อยู่เครื่องหนึ่งถ้าเราซื้อ2ไส้2ไส้ก็เป็น12,000ก็มีค่าไฟแค่นั้นแหละแล้วก็มอเตอร์ก็นานๆที่จะพังตัวหนึ่ง ถ้าตอนนี้กำลังทำงบดุลก็เริ่มทำงบดุลจะปันผลแล้วเพราะจะปันผลในเดือนนี้สิ้นสุดในเดือนนี้เนาะ